สวัสดีครับมนูครับจากบริษัทเตี้ยง่วนกี่ยนตการสุโขทัยนะครับผู้แทนจำหน่าย รถขุดคูโบต้านะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็รถขุดกันนะครับว่า ทำไมถึงเลือกใช้รถขุดคูโบต้ารุ่น KX033 กันนะครับเดี๋ยวตามตนูไปดูครับตอนนี้เราอยู่กับนักก้อนแล้วนะครับผมก็คือเดี๋ยววันนี้มนูจะขออนุญาตสอบถามนักก้อนนะครับว่า
เออ
ตอนที่นักก้อนตัดสินใจจะออกรถขุดนะครับผมมีดูยี่ห้อไหนเปรียบเทียบมาก่อนไหมครับ
จะบอกไงมันเล่นมาตั้งสองสามตัวแล้วอะแต่มันก็ซื้อมือสองมาไง
ครับ แล้วพอตัดสินใจจะ
พอลองเขาแล้วมันพอมีการมีงานดีรถมันแค่นั้นมันไม่มีแอร์ก็เลย
ก็เลยเปลี่ยนเลยตัดสินใจจะเปลี่ยน
ก็พกเซลล์พกอะไรมันก็มาแนะนำ
เนาะอันนี้ก็สบายเลย
ก็ขายคัน ก็ขายคันนี้มีแอร์แล้วก็ซื้อคันนี้
ซื้อคัน
ที่มีตู้แอร์เลย พูดถึงว่ารถมันใช้ดีไหม
ครับ
ก็จะถามง่ายจะบอกไงไม่ต้องบอกก็รู้ว่าถ้าไม่ดีเราจะเอาทำไมกัน
อ่าใช่พอคันที่สองแล้วเนาะ
มันก็ดีแต่ข้อเสียมันก็มีก็ ในพูดเราจะพูดทำไมถ้าเสียไม่ดีเราจะเอามาทำไม
เนาะ
ก็คือมันดี
อ่าฮะ
พูดกันเลย
ครับ
แต่บางอย่างอะไรมันก็ไม่ถูกใจทุกอย่างอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะแล้วเคยใช้นานสุดวันหนึ่งทำงานต่อเนื่องกี่ชั่วโมงครับผม
เป็น10 ชั่วโมงเอง
เป็น10 ชั่วโมงเลยใช่ไหม
ออก6 โมงเช้านี่
ครับ
ยัง6 โมงเย็นนี่เชื่อไหมยัง
อ่าฮะ
เนี่ยนายจ้างเขาบางทีอ่ะเราจะชั้นลง
ครับ
เยี่ยวยังไม่เยี่ยวอ่ะ
อ่าฮะ
วันกินข้าวเขายังไม่รู้ว่าเรากินข้าวไม่กินอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
พอข้าวติดเลยเทข้าวแล้วถุงหนังกินมาแบบนี้นี่แหละก็โยนถุงทุบทำงานต่อ
ครับ ทำงานต่อเนื่องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเป็น10 ชั่วโมงไม่มีอะไรเลยเนาะเครื่องไม่ร้อนไม่อะไร
มันก็ไม่มีอ่ะ แต่คันเก่า ไม่ร้อน
ไม่มีเนาะ
แต่คันอื่นเขาก็ร้อนมันก็จะบอกไง โอ้คันอื่นที่ออกพร้อมกันนี่พังเลยก็มี
อ่า
มันอยู่ที่การดูแลรักษาของเราอะ
อ๋อ
แต่สำหรับผมนี่มันเป็นนิดหน่อยไม่ได้แล้วช่างจะต้องมา
อืม และสำหรับรถขุดของคูโบต้าที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดทำให้นะครับมีความคล่องตัวสูงในการทำงาน ไม่ว่าจะทำงานในเลือกสวนไร่นานะครับสวนผลไม้หรือแม้แต่ในสายงานก่อสร้างนะครับจะมีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับยืนยันการันตีนะครับด้วยการเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับช่วงนี้นะครับก็คือจะมีเงินดาวน์เพียงแค่ 7% นะครับแล้วก็ให้ใช้รถฟรี 3 เดือนนะครับผม ง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยาก จะได้นะครับรถขุดคูโบต้าไว้ใช้งานสักคันหนึ่งติดต่อผ่านบริษัทเตี้ยงวันกี่ยนตการสุโขทัยได้เลยครับ